ระนาดเอก เรามาดูในส่วนแรกกันเลยนะคะ ก็คือประวัติความเป็นมาค่ะ ระนาดเอกนะคะ มีวิวัฒนาการมาจากกรับ ซึ่งกรับก็คือเครื่องประกอบจังหวะชนิดหนึ่งของวงดนตรีไทย โดยเริ่มแรกนะคะ คนสมัยก่อนนำเอากรับหรือไม้กรับ มาเคาะเป็นจังหวะ พอนานขึ้นก็เริ่มเบื่อ จึงได้นำไม้กรับมาวางเรียงกันหลายๆ อัน แล้วเริ่มเคาะเป็นจังหวะต่างๆ ต่อมาได้พัฒนาให้มีระดับเสียงที่ต่างกันไปในแต่ละลูก ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นส่วนประกอบของระนาดเอกค่ะ จะมี 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือ ผืน ราง ไม้ระนาดค่ะ โดยส่วนที่ 1 นะคะ เป็นส่วนของผืนค่ะ ผืนประกอบด้วยลูกระนาดค่ะ ผืนระนาดนะคะ จะมี 2 ลักษณะค่ะ ก็คือ ระนาดไม้เนื้อแข็ง และระนาดที่ทำจากไม้ไผ่ค่ะ โดยระนาดไม้เนื้อแข็งนะคะ จะมีเสียงแกร่งและดังคมชัดค่ะ และระนาดที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ จะให้เสียงที่นุ่มนวลค่ะ 2 นะคะ ราง รางเป็นส่วนที่เป็นกล่องเสียงของระนาด ทำหน้าที่อุ้มเสียง นิยมทำด้วยไม้สัก และทาด้วยน้ำมันขัดเงาค่ะ ปัจจุบันนะคะ การใช้ระนาดที่ทำด้วยไม้และทาด้วยน้ำมันขัดเงานะคะ ลดความนิยมลงค่ะ เนื่องจากนักดนตรีนะคะ ใช้รางระนาดที่แกะสลักลวดลายไทยมากกว่าค่ะ 3 นะคะ ไม้ระนาด ไม้ระนาดนะคะ เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการให้เกิดเสียงโดยตรงค่ะ มี 2 ชนิด คือไม้แข็งและไม้นวมค่ะ ไม้แข็งนะคะ พันด้วยผ้าอย่างแน่น และชุบด้วยยาง รัดจนเกิดความแข็ง เมื่อตีจะมีเสียงดังและคมชัดค่ะ ส่วนไม้นวมนะคะ เป็นไม้ตีระนาดที่พันด้วยผ้าและได้รัดหลายๆ รอบเพื่อให้เกิดความสวยงามและมีเสียงที่นุ่มนวลค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปส่วนประกอบของระนาดเอกค่ะ หลักการตีระนาดเอกนะคะ 1. ตีตรงกลางลูกระนาด 2. การเคลื่อนของมือโดยที่มือซ้ายและมือขวาต้องอยู่ในแนวขนานกัน ตำแหน่งของหัวไม้อยู่กึ่งกลางลูกระนาด และเอียงตามทิศทางของผืนระนาดค่ะ 3. การยกไม้ เสียงของระนาดเอกจะดังมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับพลังในการตีค่ะ 4. น้ำหนักมือต้องลงน้ำหนักของมือซ้ายและมือขวาให้เท่ากันค่ะ การฝึกการบรรเลงนะคะ เราจะเริ่มจากท่านั่งค่ะ ท่านั่งที่นิยมในการบรรเลงระนาดเอกนะคะ มี 2 ลักษณะ คือการนั่งขัดสมาธิและนั่งพับเพียบค่ะ โดยท่านั่งแบบขัดสมาธินะคะ ถือเป็นท่านั่งที่เหมาะสมสำหรับการบรรเลงระนาดเอกมากที่สุดค่ะ เพราะเป็นท่านั่งที่มีความเป็นธรรมชาติ มีความสะดวก ผ่อนคลาย ก่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบรรเลงได้ดีที่สุดค่ะ และในส่วนต่อไปนะคะ เป็นส่วนของการจับไม้ค่ะ การจับไม้นะมี 3 ลักษณะค่ะ 1. การจับไม้แบบปากกา ตำแหน่งของนิ้วชี้อยู่บนไม้ระนาด การเริ่มฝึกหัดระนาดเอกนะคะ ควรฝึกหัดโดยลักษณะนี้ค่ะ ซึ่งนอกจากมีความงดงามแล้ว ยังมีความสะดวกและยังมีประสิทธิภาพสูงในการสร้างเสียงค่ะ 2 นะคะ การจับแบบปากไก่ค่ะ โดยตำแหน่งของนิ้วชี้นะคะ จะตกไปอยู่ด้านตรงข้ามกับนิ้วหัวแม่มือค่ะ ก้านของไม้ระนาดอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างปลายนิ้วกับข้อบนของนิ้วค่ะ 3 นะคะ จับแบบปากนกแก้วค่ะ โดยตำแหน่งของก้านไม้ระนาดนะคะ อยู่ในตำแหน่งเส้นข้อนิ้วของข้อบนค่ะ